โหทะสหสัพเพยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในวันนี้คือ กัลยาณมิตรชัยยศเตชะทวีวัฒน์ และกัลยาณมิตรอำนวยพรชิมพาลี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกะโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ตั้งใจ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันทวปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อายุวัฏโก
ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวา เนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยได้พร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกประธรรมหลานคุณยาย ยอดนักสร้างบารมีทั้งหลาย พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ พร้อมทั้งมีปัญญารุ่งโรจน์สว่างไสว ให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
สาธุ ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านประนมมือส่งพระอาจารย์และคณะสงฆ์เดินทางกลับสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับกำหนดการภาคบ่ายจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นรายการสู้ต่อไป เสร็จจากนั้นสาธุชนจะได้ร่วมกันสวดมนต์บทสรรเสริญคุณพระธรรมกาย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ท่านประธานสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี นำสาธุชนทุกท่านนั่งสมาธิต่อด้วยพิธีมอบของที่ระลึกและถวายปัจจัยบูชาธรรม เสร็จจากนั้นจะเป็นการบรรยายธรรม ต่อด้วยพิธีสวดพระพุทธมนต์มหารัตนอธิธาตุคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ บ้านแก้วเรือนทองของคุณยาย และต่อด้วยพิธีอธิษฐานจิตบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์นะครับ สำหรับพิธีกรรมในช่วงเช้าก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ สาธุ
This is the collection of some of the sayings given by the Most Venerable Thammachayo.